สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัตมณี channel นะคะค่ะสำหรับเมื่อนี้แอดกาได้เดินทางมาที่บ้านพ่อจ้ำนะคะ บ้านพ่อจ้ำเมื่อนี้นะคะแอดกาได้มาตามต่อตัวเลขแนวทางนะคะงวดที่ผ่านมานะคะงวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ เลขพ่อจ้ำก็เข้านะคะ เข้า 38 เต็มๆนะคะ ตรงๆเลยนะคะโดยที่บ่ต้องกลับนะคะ อ่าเดี๋ยวแอดภาพไปตามต่อในงวดวันที่สิบหก มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะว่า อ่าเพิ่นจะได้ตัวใดนะคะค่ะพี่น้องที่เขามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทั้งช่องรัตมณีนะคะแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆในการแจ้งเตือนนะคะ ไปฟังกันเลยนะคะ
แต่อันพอนั้นเรามาห้องนี่เราห้องขึ้นมาได้ดิ
บอกตัวเดียวโคโล
ที่แรกที่แรกให้
จ้ะ มันก็มาตรงกับเลขรถ
เออ
สามเก้างวดนี้สามแปด
ให้ตัวเดียวได้บ่ได้ให้หลาย
อืม
แล้วเบิ่งแล้วเบิ่ง
ดิ
มื้ออื่นเราก็สิมาห้องคือเก่า
ค่ะ
ต้องต้องมา
มือเงินติพ่อ
มืออื่นบ่เอามืออื่นมีหยังก็
จอบเลย
มื้ออื่นเราสิเอาต้นเงินมาถือเบิดบ้านเขาเจ้า
พอ อืม
มันก็รับมันก็ตอบมาได้เนาะ
ผู้ใดก็พ่อเสียเงินมามืออื่น
อันบ้านนี่ล่ะผู้เพิ่นนี่ล่ะผู้เพิ่นห้องบอกนี่ล่ะ
อีอีอีนางน้อย
โอ้ผู้มาห้องบอกเลขนะ
อีนางน้อย
คนคนบ้านไหนละอีพ่อ
คนบ้านบุญมี
คนนี้
มาให้สองเทื่อแล้วให้เทื่อละปองซะดิบ่ได้ให้หลายดิ
อืม
อืมแต่ซื้อบ้านเพิ่นกันนี่แล้วเนาะซื้อกับบุญมีเรา
อื ม
อืม
มันมีนาไส้ของใกล้ๆนี่
ค่ะค่ะ
จ้า
ให้รถออกมานะ
จ้ะ
มุตัวนั้นมากอะมามาได้สองเกตแต่ว่าปู่ว่า มันเบิดเวลา มาอยู่สองมือสองเกตบัดนี้มือรุ่นมามาให้สามแปดตัวเดียวเลย แม่นแล้วยิ้มย่อยย่อยเมื่อเลย
อ๋อ
<laughs> บัดนี้ ก็สิมาให้อีกคือเก่า
มืออื่นติจ้า
ค่ะ เมื่ออื่นเวลาจากโมงเนาะพ่อ
แต่ถามพญายรถพ่อว่าขึ้น
เรามาบอกอยู่นี่ว่าสองโมงกว่าๆนี่ล่ะเขาสิมา
เวลา สองโมงเช้าเนาะ
เพราะบ้าน อืมเพราะ
ดอนปูตาบ่
เออ
อยู่ดอนปู
มาปูเราค่อยสิมาอั่น
คอยสิมา
อืมแต่มา
อ๋อ
บ่อน้ำ
กราบปูแกพวกเว้นปูเด้คือมา
อืม
ค่ะ
ต้องมากราบปูแล้วค่อยขึ้นมา
อืมมาสองหม่อง
ค่ะ
มาก็มานั่งไห้อยู่น้ำสางนี่ล่ะมายามใดเนาะ
อืม
อืม
แต่แต่มือนั้นบ่ให้เด้มือมือให้ได้สามแปดยิ้มย่อยย่อยมันเลย
แต่ว่าแห่งห้องบอกเลข
บอกบอกบอกเลยเออ
ห้องบอกเลขแล้วก็ยิ้ม
ค่ะ
บอกเลย บอกเป็นตัวเดียวเลยบ่ได้บอกหลายตัว
อืมมื้ออื่นจะได้มาตามค่ะท่านผู้ชมมื้ออื่นรอรุ่นรอรุ่นมื้ออื่น
มืออื่นตื่นท่านบ่เนาะ
แต่เฮาเฮาก็บ่แน่ว่า
ผู้ซอย ผู้ซอยพ่อหลายอยู่ดอก เนาะพ่อเนาะ
เออ
มันสิมีอีกผู้หนึงอยู่
บริวาร
มีบริวารน่ะ
เพิ่นจะ
นี่
ผู้
มันเพิ่นปู่เพิ่น
เนาะพ่อ
ผู้ให้มาซอย
จะให้เป็นบริวารของเพิ่นเนาะพ่อเนาะ
พ่อ มีอีกผู้หนึงเปาะคือกันเลย แต่ว่าบริวารเพิ่นคือเอา
อยู่ใส่ละพ่อโปะคือกันน่ะ
เอาสอพระโซ่ของจักเฮ็ดเด้แต่ว่าเกือบเข้าสามตัวพร้อม
เตี้ย อืม
เพราะว่าปู่ไปหาเพิ่นพุ่นน่ะ
ค่ะ
ปู่ไปหาอยู่พุ่นน่ะอยู่กลุ่มว่าพุ่นน่ะว่าให้มาซอยปู่ก็ได้มากันว่าได้ 38ที่กันเข้ากันเบิดเรื่องของอีพอกะซั่นมันติการันตีครับมันบอกแกติงเน้นน่ะตัวนี้เฮเด้อแม่นบ่
อืม จ้ะ
บาดนี้มาปล่อยเลขให้ซื่อเด้ เพิ่นเนี่ยกับไอ้
ค่ะ
สอง สาม คนนี่มาปล่อยเลขให้อีพอแล้ว ปู่สั่งว่าสิสิสั่งว่าซั่น
จ้ะ
สั่งมาซอยอีพอว่าซั่น ก็เข้าวัดทันนี่อีหลีเกือบเข้าทั้งสามตัวมาซ้ำว่ารถพอไงเห็นบ่ได้ทายว่ารถอ่ะ
อืม
ได้ได้บอกทายบ่
บ่ได้ทายอ่ะ
บ่ได้ถ่ายเด้
รถขาดเครื่องน่ะรถขาดเครื่องน่ะ
ค่ะ
ทะเบียนเนี่ย แปดสามสี่ แต้มเดียว ตัวซี่เนี่ยเป็นหาแม่นบ่
ว้าดค่ะค่ะแม่นแม่น อีพ่อได้หลายปานใดบัดนี้ตาล้อมได้หลาย
เอาก็ยังว่าบ่ได้ซื้อ
บ่ได้ซื้อติ
โอ้ย
โอ้บ่ซื้อละซั่น
ก็
ครับ
ไปซื้อแต่แม่ก็ซื้อก็เป็นเรื่องแป้งรถแล้ว
ครับครับครับ ที่ที่
อืมอืมบ่ต้องซื้อเป็นผู้ให้พ่อเป็นผู้ให้คันซื้อมัน
เอาลองมึงมาปีนึงแล้ว
ค่ะ
มื้ออื่นวันที่ไหนเนี่ย
จ้อๆเขาบ่ได้จักเทื่อ
วันที่สี่
ที่สี่
วันที่สี่
โอ้
มื้อ
มีหยัง
เจเต็นรถ
อื่น
เอ
วันเสาร์วันเสาร์ก็สิมาทั้งพี่
อ
สองทางนี่บัดนี้มื้ออื่นเฮ็ดจังไหนเนาะ
เอา เฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้พ่อ
จังว่านี่ล่ะ
เจเต็นรถกับห้อง
อืม
เอาวัดวัดไหนก็ว่า
ทั้งนี้สองทางเลย
วันเสาร์ทั้งพี่สิมาขอนแก่นเต็มเบิดเลย
เอา หนู
อืม
ทั้งล่างทั้งบนนะทะเบียนรถเนาะ
ขอนแก่น แต่ว่าเรา อืมเออ
เอา
เราก็ถืออยู่มันบ่ถือหลายเพราะว่าเขา
เพิ่น
นั่นว่าเห็นโดนแล้วอีอีพ่อน่ะ
นั่น เรียกเขาเต็ม อืม
เพิ่นมีโชคกันล่ะเพราะว่าเพิ่นมาถึงหม่องแล้ว
ติ โอ้สิได้
บ่ว่าเพื่อนในทะเบียนรถคันนั้นแหม
ติ
แปดสามเจ็ดสี่เนาะมันก็ออกเบิด
เอาก็ได้ยินว่าสิเปิดดอนปู พ่อ
ยังว่านี่แหล้วมันก็อยู่
เปิดเมื่อใด
คือใหญ่คือลาดอย่างนี้
<laughs> กันเปิดแล้วก็ บ่ได้ไปไสแล้ว
ว่าแล้ว
ได้ถ้าพาพี่น้อง
เป็นมานั่นแท้
หมอก็ให้เราอยู่พี่ผมไปอยู่พุ่นก็ได้ดอก
มา เฮาก็ยามเพิ่นอยากเฮ็ด
เอายามเห็นเราก็เราลงไปก็ได้
เที่ยวเอื้อ
เพิ่นมาเขาเจ้ากับมาพี่เพิ่นไปหมดคือเก่าจ้า
เพราะว่าไอ้
มันมันเสื่อนไปใส่มันก็ไปเบิดตัว
ให้เราดูแลอีพี่เพราะว่าที่ไปดูทั้งพุ่นได้ได้เงินแล้วก็เอาขึ้นมาให้เรา
ค่ะ
เพราะว่าคันคันเราสิไปอยู่นำมันก็บ่แม่นเนาะเพราะว่าเทิงๆก็มี
เพราะว่าขั้นใดมือเปิดมันก็สิได้ประชาสัมพันธ์คนก็สิ
บอกกันได้มื้อ
มาเพิ่นโอ้ยเพิ่นมา
เพราะว่า คำชะโนดเขาเปิดมื้อใดซั่น
อยู่แล้ว บ่รู้ค่ะ
จากเมื่อใดบ่พอ
เอาคือว่ามื้อนี้ขึ้นมา
ค่ะ
เพราะว่ามันต้องเฮ็ดแบบนั้นเนาะ
จ้ะ
ว่าคนก็สิมาทั้งหมดล่ะบัดนี้
คน
อืม
เขาเจ้ามา
ศรัทธาหลายอยู่เขาเจ้าก็อยากมาบ่ายมาขอพร
สองจุดนะ
มันก็เขาเจ้ามาบามันก็ได้สมมาคุณปรารถนาเขา
ค่ะ
ค่ะ
เจ้าอยู่ผู้ใดก็ได้
ก็บ่แม่นว่าแตะเลขแตะเบอร์
อืมอืม เออมันบาบุญไปจริงๆนะ
หน้าที่การงานเพิ่นกับนำนะพ่อมันบ่แม่นแต่ว่าสิเอาเลขเนาะ
อืม อืม อืม
ทุกคนก็เรียนแหน่สอบแหน่ไปนอกแหน่ทุกคนทุกอย่างหั่นล่ะแม่นบ่พ่อ
อืม เออเขาพวกกันเขาเรียนเขายังนี่ล่ะเรียน
จ้าที่
ค่ะ
เขาเจ้าก็มา
ที่เพิ่นมาบ่นมาบา
เออมาบามาหยังนี่ล่ะซุมเขาเมื่อเช้านี่ก็แม่น เขาสอบเขาสอบแล้วอันที่ไปสอบหยังพยาบาลอยู่ทางขอนแก่น
อ่า
อืม อยู่ทางอัน
อยู่ทางเขาเจ้าว่า วันใดผมก็จะได้ไปวันบ้าน เออ วันสำเภา วันศุกร์บ่เพิ่นสิมารับเอา
ไปเฮ็ดหยังพ่อ
เพิ่นนั่น สิเฮ็ดร้านแบบอิหยังเปิดร้านอาหารใหญ่ๆพุ่นล่ะ
อ๋อแล้วสิให้พ่อไป
อืม
เออ
เป็นผู้พาเว้าผู้ว่าผู้นี้ให้
เออ เออเพิ่นสิเอารถมารับเอา
จ้ะ
นี่แหละมันคนดัง
คนดังเด้พระเอกเนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้ยล่องมือตัวกระดังแล้วมันดังทั่วโลกเด้ เปิดเขาคนนี้บ่ ปู
อันนี้ก็บ่แน่แล้ว
เปลี่ยนไปได้เบิด
บ่แน่แล้วหาปูเขาเนาะบ่ได้แล้ว
เนาะ
แม่น
ก็บ่แน่
ห้ามเราบ่ได้เด้
ตาล้อมต้องนำไปดูแลเด้อ
แม่น โอ้ยมันสิได้ไปบ่
<laughs>
เขาเจ้าเตรียมบักข้าวเตรียมยาสูบไว้ว่าซั่น
มาติ หาปูมา
มันมันบ่แน่นี่เนาะพ่อ
เพราะว่าเฮาเฮาบ่รู้เด้เนาะ
หาปูไปนำ
อ่า
แต่อั่นแต่ไปประชุมที่เป็นอบตที่แรกก็ไปเข้าอยู่อั่น
มัน
บ้านนายกพุ่นเนาะ
อืมโอ้
นายกก็ได้แล่นหาบักนั่นแดงคือกัน
ปล่อยเลยอีกต่างหากสิ
<laughs>
มามาซองเบิ่งว่าซั่นมาซองเบิ่งบ้านนายก
อา
ไปนำเพิ่นนำไปจ้ะ
ไปนำเออ
โอ้
ก็แล้วมันห้ามเราบ่ได้ที่คันเราสิไป
เอาเพิ่นนำตลอดเนาะ
อืม
แต่ผมไปซื้อไปซื้อแค่ไปซื้อไอ้น้ำซื้อเพิ่นก็ยังไปน้ำเนาะซื้อน้ำน้ำมันเนี่ย
จ้ะ
ขนชิงยาวหรือโอ้ยปูมันนำตัวนี้ว่าซั่น เข้าใจเลยว่ามันขนชิงมันตีขึ้นง่วนต่อพี่เนาะ โอ้ปูมานำตัวนี้ว่าซั่นเนาะ
มื้ออื่นติผู้เพิ่นที่บอกเลขคือเพิ่นจะเฮ็ดต้นเงินมาติค่ะ
เออเพิ่นสิเป็นเงินมาก เราบอกนี่ล่ะมื้ออื่นอย่าไปไสเด้อว่าซั่นอืม
เอา เอาเอารอติดตามมืออื่นเด้อพี่น้องเด้อมืออื่นน่าจะมีช็อตเด็ดแน่นอน
อืม
อืม
คันมาบ่ทันก็หมู่จังได๋หมู่พ่อก็
อืม
บ่จำพ่อล้อมเพิ่นก็สิเว้าสู่ฟังคือเก่า
อืม
อืม
คันสมมุติว่ามาบ่ทันเนาะ
อืม ก็รอบที่ไปหาหมอซะก่อน
นี่ก็สิไป
หมอ หมอนัดดิ
น้ำตาลนี่มื้อ
น้ำตาลน้ำตาล
อ
อ๋อ
ปืระมาณบ่ดอนดอกประมาณจักสามโมงก็มาแล้วล่ะ
ม ค่ะ
มีแต่พอจำเท่านั้นบ่ได้ไปหาหมอ เป็นยังบุญยังคุณ
มันดีแล้วดิพอ
โอ้ยอีพ่อเจ้าจะ
สิมีอยู่
อีพ่อจะเป็นหยังเด้อ
หืม
ก็จังว่านี่อยากให้เป็นอิหยังถอดจังดอกสูบแต่ยาก็พอแล้วเนาะ
เจ้า ค่ะ
นะครับ
จะเป็นหยังเด้อ
ว้ายเป็นยังไงบ่ให้เป็นดิ
พ่อเอ้ยลูกเต้าเล่าหลานกับ ขาดบ่ได้ที่ขาดพ่อ
อีพอตัวแทนโอตัวตัวซอยหลายขนาดเดี๋ยวนี้
แม่น
มีแต่ผู้เก่งๆเลยทั้งนั้นเลย เขามาให้แนวทางไว้หลายคนอยู่ แต่ว่าเขาบ่ได้บัตรเนี่ย
ค่ะ อืม
แต่ว่ากับมาซอยอีพรล่ะ
ค่ะ
ว่าปูไปบอกว่าให้มาซอย ก็ได้อีหลีอ่ะบ่ได้บอกหลายตัวดิก็ยังอีนี่แหละเนี่ย
อืม อืม
อืม
อืม
เพราะว่าตั้งแต่อีพอก็สิเมื่อยเนาะสูบยาหลายๆ ปลุกพ่อใหญ่แนวว่าซั่น
ค่ะ
หมอนั่นมันเรียนธรรมเก่งนั่นก็ได้
อืม ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชายผู้ชายแต่หลานเต็มๆเลยหลาน แต่มาบอกไว้บ่ได้หลายตัวดิแต่
ค่ะ
แกสัมผัสปู่ได้นะก็บัดนี้มาบอกว่าบัดนี้มีแต่เฮามาเพิ่นมาบอกแล้วก็ปล่อยให้อีพ่อถ้าเบิ่งอีพ่ออีกทีนึงจังซี่นะคันเบิ่งเข้ากันปั๊บ
มันวางสิมันว่าพ่อบอกมาเบิ่งอ้ายผู้ผาแดงนั่นน่ะอ้าย
อืม อืม
อืม
มานี่อ้ายบ่ฮู้จักน้องน้องบ่จักอ้ายเพราะว่าหนีจากกันแต่น้อยๆมันเราเลี้ยงนี่มันเป็นสองร่างเลยที่มื้อนั้นน่ะ
อืม
อืม
มันเป็นทั้งครูเป็นทั้งลูก
อืม
เถียงกันอยู่จังซั่นน่ะมื้อนั้น
ว้าว
อืม
เจ้าบ่ได้ยินดอกอยู่
<laughs> ไร
เถียงกันอยู่ในร่างเดียว
บ่
เถียงกันในร่างเดียวกัน
โอ้
ว่าเดี๋ยวมื้อนี้เลขน่ะพ่อพ่อว่าบ่ให้ ลูกก็ว่าบ่ให้บอกลูกมาหยังก็บอกลูกมาเบิ่งอ้ายมันว่าอยู่จังซี่ล่ะ
มันหางคนก็สิว่าเป็นบ้าเนาะ
อืม ค่ะ
แนว
เป็นแนวหมู่นี่วะ
แนวแนวเขาเจ้าเก่งแนวนี้เนาะ
อืม
ที่ว่ามีเส้นในตัว
คือยังพอจำคือกันนี่ล่ะห้างคนก็สิว่าเป็นบ้าหูบอดหูยา
บอก เลขบ่ก็สิเอามื้อนี้
เพราะ
อืม
เอาคันมึงอยากได้อีหลีมึงเอาเก้าเสียนให้กู
อืม
มันก็ได้หาให้แจ้ง
ห้อยหามาเบิ่งเบิ่งเช้านี่โอ้หอบเมื่อแล้ว
ว่าคันเฮ็ดถือปานนี้
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
เบิ่งเบิ่งว่า
อยู่บ้านพระจ้ำแหม
เอา
โอ้ยโอ้ย
แม่นบ่หั่นน่ะแล้วผู้ใดอั่น
ตาดคือสำบายแท้
ทีมงานทีมงานทีมงาน
โอ้
เราจะมีช็อตเด็ดดิ
คุ้ม มือเงินนี่มีสองหมองเด้อ
สมมุติว่าโทรหากันอยู่นี่
ค่ะ
ปู่สิลงใส่เวลาโทรอยู่เลย
โอ
อืม
อันปู่เขาเราก็สิ
้
ห้องก็กี่อยู่หงายตึมลง โดนเกือบค่อยออก
บัดมีมีมีผู้เบิ่งให้โลดติ
อืม
มีเขาเจ้าก็มีคนเบิ่งดูแลอยู่
ลูกศิษย์ลูกหา
ค่ะก็เจ้าก็มีผู้ดูแลอยู่ติ
อืมอืม เหลืออยู่ประมาณ สามสี่ มื้อนี่เราสิโทรมาโลดดอก
แต่ว่าอั่นพ่อนี่ท่านได้ฝัน
พวกปู่
ดีฝันต่องวดแล้วไป
อ่าเมื่อคืนนี่ฝันอยู่อืมนางพุ่นลาใกล้ๆมือพุ่นลาก็ค่อยสิบอก
อืม อ๋อใกล้ๆมื้ออีกคือเก่านั่นล่ะท่านผู้ชม
อืม อืม
เพราะว่าอันอีพ่อก็ถามว่าเราฝันบ่เราก็ฝัน
อืม เฮาก็ฝันมันก็
ค่ะ
ก็รอเพิ่นนำกันมาเข้ากันจังซี่ล่ะ
ค่ะ ถ้าฟังพร้อมกันว่าซั่น
เออถ้าปล่อยทีเดียว
เที่ยเดียวพร้อมกันเนาะพ่อเนาะ
อืมอืมฝัน ฝันอยู่เมื่อคืนนี่ล่ะ
ก็เป็นฝันที่ดีแล้วล่ะเนาะนิมิตหมายดีแล้วเนาะพ่อเนาะ
อืม อืม
ต้องงวดแล้ว
ฝันต่องวดแล้วมื้อมื้อคืนวันบ่ฝันเพราะมันใหญ่
ค่ะ
ใหญ่มันก็นอนเมื่อคืนนี่ มาฝันตัวเก่าอยู่สองเที่ยเมื่อคืนนอนเมียขึ้น ตื่นขึ้นมา แต่มาฝันอีกฝันตัวเก่านั่นล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ฝันว่าเขามาบอกตัวเก่า
ฝัน โอ้ แสดงว่าบอกแล้วได้แล้ว
เออ
ได้แล้วเนาะพ่อเนาะ
ได้แล้วหกตัวแล้ว
หกตัวอีก
บอกหกตัว
เอาเอาล่อนะคะท่านผู้ชม รอติดตามใจเย็นๆเดี๋ยว
อืม อืม คิดว่าสิแม่นอยู่ดอกเพราะว่ามันเพิ่นก็สร้าง
ค่ะ งวดที่ผ่านมาอีพ่อเราก็วางสิละ ว่า เพิ่นได้แล้วละให้แล้วละแต่ว่าก็ แห่งบ่ท่านบอกบ่ท่านเว้าเนาะพ่อเนาะ
อืม
ถ้าบอกพร้อมกันเทื่อเดียว
แล้วบอกเที่ยเดียวกันหมดละ
เทื่อเดียวรอปูให้มาฟันธงให้ก่อนเนาะพ่อเนาะ
อืมอืม เออให้เพิ่นให้คักๆจังซี่นะ
คักๆแน่ๆซะก่อน
แต่ยายอย่างเงี้ยนี่ก็บ่บอกแล้วดิมันมันฝันก็ได้ก็ได้สิบ่บอกแล้ว
ค่ะ ก็สิมีปู
เป็นเป็นพร้อมกัน
ฤาษีมหาพรหม
อืม อืม
ปูผาแดง
พระแดงแล้วก็ปู
ปูขุนหารชาญชัย
ขุนหาร
ปูดำเนาะ
เออปูดำมีปูอีกอยู่นึงมีมีไล่หังบ่บ่โทรถามเราอยู่เกี่ย
อืม
เราสิออกตัวมามามาอยู่แต่ว่าก็บ่เคยคุยกัน
โอ
เป็นพ้ระคือกัน
ค่ะค่ะ
แต่มันเราอยู่วัดใดก็บ่เคยคุยกันกับเรา แต่ว่าเราก็ออกมาในไร่คือกัน แต่มันอยู่วัดได้บ่บ่เคยถามเราเกี่ยสิได้ถามเรามันเดี๋ยวมันอยู่ไสอย่างนี้
อืม ค่ะ ให้ ปูแต่ละปูนี่
อืมอืมอืม
ว่าได้ เข้ากันตรงกันให้ว่า
อืมอืม คือเพิ่นสิไปประชุมกันว่าซั่น
ค่ะ
อ่าฟูมพวกฟูม ใกล้มื้อมาสิไปอั่นประชุมกัน ว่า
อืม
เขาสิให้ออกตัวใดว่าซั่น
ค่ะค่ะ
ตามเพิ่นเว้ากันนี่นี่
ให้แน่ชัด
อืม
สะก่อนเนาะ
อืมเพิ่นก็อืมอืม
จังค่อยเว้าจังค่อยบอก
แม่น เพิ่นบอกไปมันหาบ่แม่นมันก็เสียเงินเสียคำเนาะ
ค่ะ เอารอติดตามเด้อค่ะท่านผู้ชม
แต่ว่ามื้ออื่นนี่ก็สิบ่แน่คือกันเพราะว่ามันก็บ่แม่นพ่อจ้ำบอกดอก
ไอ ค่ะ
อืมเพราะว่าเพิ่นสิเอาต้นเงินมา อื่นก็บ่แน่
ก็คือมือเอื้อนนี่ก็สิมี
อืมอืม
อ่า
อืม
ผู้เพิ่นโชคหมานแม่นบ่พอ
แม่น
เพิ่นก็จะนำต้นเงินมา
เออนำต้นเงินมา
มาถวาย
มาถวาย
กับปูมาเฮ็ดมาสร้างเนาะ
เออเพราะว่าอืมเพราะว่าเพิ่นถือเบิดบ้านว่าซั่น
ค่ะ
บ้าน
เอามือเอื้อนน่าจะมีช็อตเด็ดเนาะมือเอื้อนวันที่สี่นะคะท่านผู้ชมรอติดตามเบิ่งน้ำกัน
อืมอืม
<coughs> ถ้ามีโอกาสแอดก็จะไล่สดให้พี่น้องได้เบิ่ง อาจจะมีช็อตเด็ดอยู่
อืม
ตัวเลขแนวทางดิอ่า ให้เฮาได้ไป พิจารณาพิจารณาก่อนวิเคราะห์เบิ่งก่อน พอเราก็ว่าเราฝันดีแล้วฝันได้แล้วละหกโตพุ่นน่ะ แห่งอุบไว้ก่อนขออุบไว้ก่อน บ่ท่านเฉลย
ใกล้มื้อ ใกล้มื้อพุ่นล่ะ
ใกล้มือใกล้มือนะคะ ให้มันชัดเจน
อืม
เอาให้ว่าตัวนี้ละฟันธงแล้ว
อืมอืมคุณละมึง
จังค่อยสิบอก
คุณเราค่อยบอกได้
ค่ะ เอาเมื่อนี้ก็รบกวนอีพ่อ
อ่า
ซ้ำนี่แหละเนาะจ้า
ขอให้
ขอบคุณหลายๆจ้าพ่อสวัสดีค่ะ
สาธุขอให้พี่น้องเฮาโชคดีอ่างวดต่อไปเลยเนาะพี่น้อง
ค่ะ
เอฟ ซี หรือว่าพวกมาทายถ้ำพวกกัน รัตมณีพวก อหย่าง
นี่ห้าจ้ามนทการ
เฮฮา มนตกาศนี่แหละเพิ่นก็มาติดตามอยู่ตลอด
ค่ะ
ก็ขอให้มีโชคมีลาภหรือว่าเป็นสายบุญให้พ่อแม่พี่น้องเฮาผู้เพิ่นบ่ได้มาอยู่ที่บ้านทางไกลเนาะ
ค่ะ
เป็นแนวทางไปมื้ออื่นก็ค่อยรอค่อยเบิ่งก็ติดตามต่อไป
ค่ะมื้ออื่นเนาะพ่อเนาะขอบคุณหลายๆเจ้าพ่อสวัสดีค่ะ
อืม ครับ